Donate ใครที่สนใจอยากจะ donate หรืออยากจะสนับสนุนตัวผมเนี่ย ให้ donate มาทาง True Money เบอร์นี้เลยเลขก่อนช่วยรับฟังเรื่องที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้ให้จบก่อนนะครับผมรับรองว่าใช้เวลาไม่เกินสองนาทีเท่านั้นนะครับตอนนี้ตัวผมนะครับใกล้จะเบิกเงินทาง YouTube ได้แล้วนะครับผมกฎของ YouTube ก็คือเราเนี่ยต้องมีผู้ติดตามเกิน หนึ่งพัน คนนะครับแล้วก็ต้องมียอดการดูนะครับผมเกิน สี่พัน ชั่วโมงนะครับตอนนี้ก็ดำเนินมาถึง สามพัน ชั่วโมงแล้วเป็นที่เรียบร้อยขาดอีกแค่ หนึ่งพัน ชั่วโมงเท่านั้นผมก็ขอให้ทุกคนนะครับฝากกดแชร์คลิปของผมก่อนกูกราบแล้วอ่ะอ่ะกูไหว้แล้วฝากกดแชร์คลิปของผมก่อนนะครับเพื่อที่จะให้มันถึง สี่พัน ชั่วโมงให้ไวที่สุดนะครับผมแล้วก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งนะครับตอนนี้คุณก็จะเห็นแล้วนะครับผมว่าช่องของเรามีผู้ติดตามเกือบจะ หกพัน sub แล้วนะครับตัวผมก็เหมือนเดิมเลยครับฝากกดแชร์คลิปของผมด้วยเพราะว่าตัวผมมีเป้าหมายอยากจะให้ถึง หนึ่งหมื่น sub ภายในสิ้นเดือนหน้าเท่านั้นนะครับคืออยากจะขอร้องนะครับผมช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับฝากกดแชร์คลิปให้ผมด้วยนะครับผมขอขอบคุณคนที่แบบสนับสนุนผมมาตลอดแล้วก็กดแชร์คลิปผมมาตลอดนะครับผมขอขอบคุณมากครับ <laughs> ตาที่แล้วมึงด่ากูอย่างนั้นเหรอมึงรอกูแป๊บหนึ่งไอ้ซานิดไอ้เวน นี่ <laughs> buff กูก็ไม่ให้ buff กูก็ไม่ให้หรอกตาที่แล้วมึงด่ากูโอเคคนที่เข้ามาดูนะครับผมขอเท้าความก่อนตาที่แล้วคือคือกูเจอกับพวกมันเว้ยกูลงแรงแล้วทีนี้พวกแม่งนี่คือด่ากูใช่พวกมันด่ากูเพราะฉะนั้นนี่นี่ผลการกระทำของพวกมึงมึงเจอกูมึงเจอท่านเอลสุโนวัน buff กูบอกแล้ว buff กูไม่ให้กูไม่ให้ buff นะขณะนี้วอหนึ่งเรียกวอสองสายสืบ เอ็ม บี เอ ได้ทำการลอบนี่เห็นยังนกกูก็ไม่ให้ เจอปลดล็อก passive skill ที่สองกูหน่อยกระสุนแห่งพระเจ้า นี่นะ เอาไปเลยเจ็บละสิ จกนะทีมกูกูก็ไม่เว้นกูบอกเลยกูล้านหมดอุ้ยอ้าวแอร์เลสเตอร์มึงคิดจะท้าทายอำนาจมืดอย่างนั้นเหรอขณะนี้ข้าพเจ้าสายสืบสามศูนย์หนึ่งได้ลอบเข้ามาในรังของศัตรูแล้วเออข้าคิดว่าข้าจะต้อง last buff ของมันให้ได้ อ้าวเอามันมันมันแย่ง buff กันเองก็เปล่าวะเนี่ย โอ้ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกันได้กู <laughs> เอาเวนเจอร์ถอยทัพตอนนี้เราได้ทำการ last buff มันมาแล้วเฮ้ยไอ้แพนด้ามึงมันอาจฆ่าเพื่อนของเราอย่างนั้นเหรองั้นมึงก็ลงไปเฝ้าพระอินทร์ซะนะ <laughs> อ้าวไอยอนอ้าวไอยอนคิดจะมาท้าทายอำนาจมืดคิดจะมาลบหลู่คลังแสงของพระเจ้าเหรองั้นรับนี่ไปกระสุนแห่งพระอ้าวไม่โดน มึงคิดจะแบบหลบใช่ไหมคิดจะแบบมาเล่นลงเล่นลิ้นมึงเจอกูนี่ฮะจุกจุกเลยโดนเม็ดนั้นกูตามเลยมากูตามมาแล้วรอกูแป๊บนะยอนอ้าวอยู่ในพุ่มหญ้าอย่างนั้นเหรอ เอานี่ คิดจะกลับอุ้ยมารอดเอาเอาเอามารอดทำอะไรเหรอเอาอะไรอ่ะมารอดตามข้ามาสิถ้าแน่ก็ตามมาเลย คู่ปรับเก่าคู่เกลออเลสเตอร์มึงอีกแล้วแน่เอาไปเลยจุกจุกสามหลอดเอาไปซะ <laughs> รับประทานลูกกระสุนปืนแทนข้าวเย็นไปซะมึงเอาไปอีกหนึ่งหลอดเอาเอาเจ็บเจ็บอ่ะใกล้ตายใกล้ตาย
วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า เจอบัฟฟ้า
ตัวหนึ่ง <laughs> บัฟฟ้ามันน่าตีจริงๆ
ยืนล่อตาล่อใจ เออลาดบัฟแม่งเลยมีใครมาแถวนี้หรือเปล่าจ๊ะ
เอาซานิด
อ้าวเอาซานิดมันเดินผ่าน
เอาซานิดมันโง่ไอ้ซานิดมันโง่
เดี๋ยวมึงเอาเดินมัน
เดินมาเอาไปหนึ่งชุดเอาไป
โอ้ไม่นะเราพูดคำหยาบไปหลายคำเกินไปแล้วผมจะไม่พูดคำหยาบอีกต่อไปแล้วนะท่านผู้ชมขณะนี้วอหนึ่งเรียกวอสองสายสืบ เอ็ม บี เอ ได้เข้ามาแล้วเราพบเจอศัตรูหนึ่งตำแหน่งเออมันเป็นยอนผมคิดว่าผมเจอแพนด้าแพนด้าใกล้จะตายแล้วผมต้องฆ่ามันให้ได้
ขณะนี้พวกเราได้ทำการลอบสังหารแม่ทัพของฝั่งตรงข้ามแล้วฆ่ามันเลยนี่ <laughs> แม่ทัพตายลูกสมุนแบบมึงคิดว่าจะรอดยังไงเหรอยอนฮะ
วอหนึ่งมีสายเข้าหาศูนย์ใหญ่
ขอโปรดสั่งให้ทุกคนถอยทัพก่อนเดี๋ยวนี้เลย
รับทราบขณะนี้พวกเราได้ทำการสอดแนมแล้วก็ทำลายป้อมฐานของศัตรูแล้วเป็นที่เรียบร้อยเป้าหมายต่อไปก็คือการทำลายป้อมล่างอีกหนึ่งป้อมรับทราบไหมพลตำรวจแวน
รับทราบ
แย่แล้วแวนฝั่งตรงข้ามมันบุกกันมาแล้วเจ้าถอยทัพไปก่อนเลยข้าจะปกป้องเจ้าเอง ดีไป ไอ้เอ้ยวังเลยยิบหายแล้วมาหลอดมากระโดดโอ้โหยอนมันอัดอันติโอ้โห
อ่าแวนฝากบอกลูกเมียข้าด้วยว่าข้ารักเธอ ข้าคิดว่าข้าคงจะไม่รอดแล้วแหละเออแต่ว่าข้าก็รอดมาแล้ว
แวนทำการวอบอกศูนย์ใหญ่เดี๋ยวนี้เลยว่าฝั่งตรงข้ามมันกำลังตามข้ามา
รุมมันฆ่ามันซะนี่ไงเห็นยังล่อเข้าตำเสืองั้นเหรอนี่ <laughs> ดีมากเลยพลหน่วยนาตยา
ขณะนี้มีศัตรูมาบุกตีหน้าด่านของเราเราต้องทำการปกป้องเอาไว้
สังหารศัตรูซะเร็วนี้เลย
สู้เข้าพลทหาร
หญิงไวโอฆ่ามันไอ้มาลอดไอ้เวนเออดีดีดีมากลัดฆ่าได้ดีมากเลยไวโอ
ขณะนี้เราได้รับภารกิจใหม่มาจากศูนย์ใหญ่การีน่า
ให้สังหารฝั่งตรงข้ามที่มีชื่อว่ายอนซะ
โอ้ไม่นะไวโอเลือดเจ้าน้อยแล้วหนีไปเดี๋ยวข้าจะจัดการเอง ไม่เสียชีพไม่ได้ข้าต้องฆ่ามันเออ
ไอยอนไอ้เหี้ย
รอบนี้เรามีภารกิจใหม่ภารกิจของเราก็คือการสังหารมารอดไปซะมารอดมันได้ทำความผิดร้ายแรงโดยการมาบุกตีหน้าด่านของเราผมจะทำการกอบกู้ชื่อเสียงของผมให้กลับมาอีกครั้ง
โดยการ solo queue ไอ้เหี้ยมารอดนี่มึงแน่มึงก็เข้ามาเลยคิดว่าจะเก๋ากว่าเอลซูอย่างนั้นเหรอ <laughs> กูนี่แหละคือตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดในเกม อาร์ วี
ชิบหายแล้วขณะนี้ศูนย์ใหญ่นีโอกองทัพบกโดนบุกยืนยันตำแหน่งฝั่งตรงข้ามมีทั้งหมดสามตัวบุกเข้าไปเลยนาตาชา
ชิบหายแล้วช่วยกูด้วย
ไม่นะข้าจะต้องไม่ตาย
ฆ่ามันเลยอย่าเข้าไปแบบนั้นสิทหารไวโอ
ไวโอหนีไป
ไม่ได้ ไวโอตาย
ศึกในครั้งนี้เราจะต้องล้างแค้นเลือดมันต้องชำระด้วยเลือดการเสียสละของเจ้า
จะไม่เป็นการเสียสละที่สูญเปล่า
เจ้าจะยังคงอยู่ในจิตใจของข้าตลอดไปไวโอการตายของเจ้ามันจะเป็นการตายที่ไม่เสียเปล่าครับ
ไอยอนมาเห็นกูได้ยังไงวะเนี่ยชิบหายแล้วกูโดนยอนเห็นไม่หนีไม่ ไม่ทุกคนหนีไปแวนหนีไปแวนไม่
ยหนีไปให้ได้ดีมากแวนพลทหารแวนหนีไปซะกูบอกให้มึงหนีไง
ศึกครั้งที่แล้วข้ามีอาจคว้าชัยชนะแต่ศึกครั้งนี้
กูจะคว้าชัยชนะมาให้ได้เลยกูโดนยอนมันเห็นได้ไงก็ไม่รู้เนี่ยกูว่าไอ้ยอนมันโปรมองเห็นแน่เลยเนี่ยตายไปซะมึงเนี่ยหาเรื่องเหรอ
ขณะนี้แย่แล้วพวกพ้องของเราได้ทำการเสียชีวิตไปหลายคนมาก
ข้าจะต้องกอบกู้เอกราชครั้งนี้ด้วยตัวคนเดียวนี่ชิบหายแล้วโอ้โหบันไลแล้วกูสู้กับบาลอดไม่ได้แน่ๆเลยเนี่ยบาลอดมันมีเด้งเลือดเนี่ย
สถานการณ์ในตอนนี้เข้าสู่ขั้นวิกฤตฝั่งตรงข้ามในทำการบุกมาถึงหน้าด่านของเราแล้ว
ข้าจะต้องปกป้องเอกราชของข้าให้ได้
ถ้าข้ากอบกู้เอกราชในครั้งนี้ไม่ได้ประชาชนของข้าจะต้องตายแน่ๆ
ข้าจะต้องทำการต่อสู้โอ้ไม่นะฐานไวโอเจ้าทำได้ดีมากแล้ว
วิชานินจา
คาถากระสุนคด แน่โอ้โหไม่โดนอีกไงบันไลแล้วกูทีนี้ไม่นะมาหลอดอย่ามาทำลายป้อมข้า เอาออกเออออกไปนะไอเด็กเปรตดูมันตีโหเลือดกูไอมาหลอดมึงคิดว่าตัวมึงได้รับการ buff มาแล้วมึงจะโหดขึ้นอย่างนั้นเหรอใช่มึงโหดขึ้นแม่งเอ้ยซ้ายขวาหน้าหลังเลยออกมานาตายามจะเข้าไปทำไมแล้วเดี๋ยวกูสู้เองอือมึงจะมึงจะห้าวงั้นเหรอเอาไปหนึ่งเม็ดอีสานิดมึงคิดว่ามึงเก๋าได้ไงฮะเฮ้ยเฮ้ยใครมัน warp ตรงนั้นมันนะเฮ้ยใครมัน warp อยู่ที่พุ่มหญ้าอ้าว warp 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 ไม่ดู ward warp ไม่ดูวอร์ด แน่โอ้ยเซี่ยวหวี
สามองศาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิสามสิบสองปาดความห่วงผล
เปรี้ยงเอาเจ็บไปตายมึงเจอกูไอ้ยอดมึงจะหนีไปไหนมึงห้าวกับกูไว้เยอะแล้วนะโอ้โหชิบหายแล้วมันเรียกเพื่อนมาช่วยกูด้วยโอ้โห flicker ติดอีกบันไลแล้ว
ทำกับฉันไว้ช้ำมากนะยอน
อุ๊ยชิบหายแล้ววอหนึ่งเรียกวอสองช่วยกูด้วยฝั่งนี้มีศัตรูทั้งหมดสามตัวสามสี่ห้าไม่รู้เยอะโอ้ยว้าวละสิไอ้เป็นนะโอ้โหมือออกไป
พื้นดินสงบนิ่งสายน้ำถูกทำลาย
รับนี่ไปวิชากระสุนคดไอ้เหี้ยยิงไม่เข้าเลยบันไลแล้วบันเอ้ยแวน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 มาจากโอ้โห ตายหายกตี้เลย
เหลือกูตัวเดียวกับปืนคู่ใจจะทำเหี้ยอะไรใครได้
โอ้ย พี่ครับถอยไปหน่อยได้ไหมอย่ายืนตรงนั้นดิมันบังกระสุนผมโอ้ มึงก็เปิดอันติเขาอ้าวไอ้ฝั่งมันไม่มาว่ะมึงเจอกูไอ้มาหลอดมึงเก๋าใช่ไหมไอ้แพนด้ามึงคิดว่ามึงเก่งหรือไงนี่ตายไปซะไอ้มาหลอดนี่ <laughs> บุกไปเลยทีมข้าบางละจันบุกเอาเป็นแค่รวมพลังอ้าวไอ้นี่คิดจะมาตีป้อมล่างตีป้อมล่างเหรอมึงอ้าวอ้าวอ้าวขังได้ขังไปขังได้ขังไปมึงจะทำอะไรฮะเอาเวลามึงกลับไปดูทีมมึงไม่ดีกว่าหรือไงบุกไปเลยทีมข้าข้าจะป้องกันป้อมล่างให้พวกเจ้าเองไปตีป้อมเลย <laughs> เดี๋ยวป้อมล่างนี้ไว้ข้าจัดการเองอีเวนเฮียมึงไม่มึงไม่ไปช่วยทีมมึงล่ะนู่น
<laughs> นับถอยหลังรอชัยชนะได้เลยตัวข้าอ้า ชนะไปแบบหล่อเท่ เหี้ยแบกชิบหายเลยทีมแม่งไปตายห่ากันอย่างเดียว
นี่แหละคือผลตอบรับของไอ้พวกที่มาด่ากู
Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch.